สวัสดีครับ ผมบูมจาก Classic Scent นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยากจะมารีวิวน้ำหอมจากบ้าน Montale กันบ้างนะครับปกติ Montale เนี่ยก็จะเป็นน้ำหอม niche นะครับที่ผมมองว่าราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะครับถ้าเทียบกับกลิ่นเทียบกับปริมาณที่ได้นะครับเพราะว่าราคาเขาจะไม่ได้แพงเท่ากับน้ำหอม niche ตัวอื่นๆนะครับตัวที่ผมเลือกจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัวถือว่าเป็นตัวดังมากๆของบ้านเขาเลยนะครับเป็นตัว Intense Cafe นะครับของผมเนี่ยจะมีเป็นกล่องขายกับกล่อง tester นะครับถ้ากล่อง tester ก็จะเป็นโซนนี้นะครับก็จะเป็นกล่องสีขาวกล่องกระดาษนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเปิดเข้าไปก็จะเป็นน้ำหอมเลยนะก็จะไม่มีอะไรนะครับก็จะเขียนเป็น Montale Intense Cafe Tester ไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับนี่ตัวขวดเนี่ยก็จะเป็นทรงสีเหมือนสีม่วงๆนะครับแล้วก็มีสีแดงๆนิดนึงนะครับแล้วก็ Intense Cafe หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะลักษณะหัวสเปรย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาเหมือนจะมีเป็นเหมือนปิ่งปักผมนะครับปักไว้ตรงนี้นะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับนี่ผมหมดแล้วแหละใช้จนหมดเลยนะครับผมมีตุนไว้สองนะครับแล้วก็กล่องขายเนี่ยผมมีสองขวดตุนไว้หนึ่งนะครับนี่ถ้าเป็นฝั่งกล่องขายบ้างกล่องขายเนี่ยจะเป็นกล่องสีทองอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเขียนชื่อรุ่นชื่ออะไรตรงนี้ไว้นะครับชื่อกลิ่นนะ Intense Cafe แล้วก็ความเข้มข้นนะครับก็ชื่อน้ำหอมขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับก็ไม่มีอะไรเนาะข้างในก็เปิดเข้าไปก็จะเจอถุงนี้ก่อนนะเขาจะเป็นน้ำหอมที่ใส่ในถุงตัวนี้นะถุงสีดำนะครับแล้วก็ตัวขวดเขาอันนี้จะมีความต่างนิดนึงนะครับจริงก็คือสีขวดเนี่ยจะคล้ายกันนะครับนะสีเหมือนกันเลยแต่ว่าไอ้ตรงปิ่งปักผมเนี่ยสังเกตดีๆนะครับไอ้ตัวปิ่นปักผมตัวนี้นะมันจะปักกันคนละที่เห็นไหมคือถ้าเป็นกล่อง tester เนี่ยเขาจะปักไปตรงที่กดสเปรย์เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวกล่องขายเนี่ยเขาจะไม่ได้ปักหรอกเขาจะใส่ไว้คนละที่ตรงคอขวดตรงนี้นะครับจะทำให้เรากดไม่ได้เห็นปะอันนี้จะกดไม่ได้นะครับอันนี้จะกดได้เลยนะนี่เราต้องถอดตัวสลักนี้ออกมาก่อนนะครับถึงจะกดได้นะโอเคความต่างเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่างกันที่ตัวกล่องนะราคาก็ต่างกันไม่เยอะนะครับถ้าเป็น tester เนี่ยเหมือนจะต่างกับตัวกล่องขายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณ พัน พันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ Montale Intense Cafe เนี่ยก็ถูกปล่อยมาในปี สองพันสิบสาม นะครับมาในคอนเซปต์ของ Amber Vanilla Fragrance for Women and Men นะครับ Perfumer คือคุณ Pierre Montale นะครับตัวโน้ตเนี่ย top note จะเป็น Floral Note นะครับส่วน Middle Note เนี่ยจะมี Rose Coffee นะครับแล้วก็ Base เนี่ยจะมี Vanilla White Musk แล้วก็ Amber นะครับขออ้างอิงเป็นตัวของขายแล้วกันนะครับ ฉีดตรงนี้แล้วกันเนาะ ต้องบอกว่า Montale Intense Cafe เนี่ยเป็นเป็นสองตัวใน Montale ที่ผมซื้อนะครับก็ตัวอื่นๆเนี่ยผมซื้อเป็นตัวเหมือนตัวหลอดแบ่งขายหรือเป็นพวกไวอออย่างเงี้ยมาลองแต่ว่าผมไม่ได้ชอบไม่ได้ซื้อตัวอื่นมาเพิ่มก็จะมีตัวนี้กับเอ่อ Ristretto Cafe นะครับนะก็จริงๆเขาจะมาในคอนเซปต์คล้ายๆเหมือนน้ำหอม Gourmand นิดนึงครับเพราะว่ามันจะมีความมีความคล้ายๆขนมนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับสำหรับกลิ่นเปิดเนี่ยจริงๆก็จะเป็น กลิ่น floral แต่ว่าค่อนข้างเด่นไปทางกลิ่นกุหลาบนะครับมันจะเป็นกุหลาบที่มีความเหมือน yummy yummy ประมาณนึงนะครับแล้วก็ผสมกับกลิ่นกาแฟที่เหมือนคั่วกำลังข้นๆนะครับอืมคือถ้าดมถ้าดมแล้วนึกถึงเนี่ยจะนึกถึงลูกอมโกปิโก้นะครับที่มีความมีกุหลาบแบบฉ่ำๆประมาณนึง yummy yummy อะไรเงี้ยเข้ามาปนๆกันนะครับนะจะเหมือนกุหลาบผสมกับตัวกาแฟโกปิโก้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเป็นกาแฟโกปิโก้ที่ค่อนข้างเข้มนิดนึงนะครับอืมก็จะ feel ประมาณนั้นนะครับส่วน floral note เนี่ยก็ถ้าดมกันดีๆก็อาจจะมาไม่ได้ชัดมากนะครับแต่ว่ากลิ่นที่ชัดๆจะเป็นกลิ่นของกุหลาบที่ yummy yummy แล้วก็มีความคั่วๆข้นๆจากกลิ่นกาแฟนะครับนะสำหรับกลิ่นเปิดจะเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นกลิ่นที่กระจายได้ดีมากนะครับต้องบอกว่าผมเคยฉีดแล้วเปิดประตูเข้าห้องเพื่อนทักตั้งแต่เปิดประตูแล้วครับกลิ่นมันพุ่งมาก่อนตัวเลยนะครับตัวนี้นะ performance ดีมากแล้ว longevity ดีมาก long lasting มากนะครับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่บอกว่าดีหมดทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ดีทุกมิติเลยแล้วกันนะครับต้องบอกอย่างนั้นกลิ่นเปิดก็จะเปิดมาด้วยกลิ่นของกุหลาบที่มีความ yummy ประมาณนึงแล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟคั่วๆข้นๆผสมผสมกันมานะครับกลิ่นเปิดจะเป็นประมาณนี้นะซึ่งถามว่าถ้าคนที่ชอบกลิ่นแนวกาแฟกลิ่นแนวโกรมองหรือกลิ่นแนวกุหลาบเนี่ยอาจจะตกหลุมรักกลิ่นนี้ได้นะครับเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้าง สมจริงมากแล้วก็ค่อนข้างเป็นกลิ่นที่ผมว่ามัน blend ได้ดีอ่ะมันแบบมันออกมาแล้วมันดมแล้วมันหอมอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดม middle note กันดูนะครับสำหรับ middle note ของเขาเนี่ยผมมองว่าตัวกลิ่นกาแฟเนี่ยมันยังชัดอยู่นะครับซึ่งผมว่ากาแฟช่วงกลางเนี่ยมันเด่นกว่าเด่นกว่ากุหลาบนะครับถ้าเทียบกับช่วงแรกนะคือกุหลาบมันจะ drop ลงนิดนึงนะครับกลายเป็นกาแฟที่แซงขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีความหวานเติมเข้ามานิดนึงนะครับน่าจะเป็นจากโน้ตวานิลานะครับซึ่งช่วงกลางผมว่ามันคล้าย gourmand มากขึ้นนะครับคือมันเข้าไปในโทน gourmand มากขึ้นคือช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นแบบซี่อบอุ่นมีความเท่อะไรเงี้ยแต่พอช่วงกลางเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบ gourmand กลิ่นแบบขนมน่ากัดน่ากินน่าดมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นโทนประมาณนี้นะครับซึ่งความหวานเนี่ยยิ่งปล่อยให้มันผ่านไปมันจะยิ่งหวานมากขึ้นเรื่อยๆพอมันผสมกับกาแฟมันจะกลายเป็นกาแฟที่แบบกลมกล่อมมากขึ้นแล้วก็ผสมกับกลิ่นกุหลาบนิดๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบอร่อยด้วยเซ็กซี่ด้วยยั่วยวนด้วยนะครับนะสำหรับตัวนี้นะบอกบอกยากนิดนึงนะครับอ่านี่ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดมตัวช่วง base กันดูนะครับสำหรับช่วง base เนี่ยผมมองว่ากลายเป็นกุหลาบมันเริ่มกลับมาเด่นแล้วนะครับหรือว่ากาแฟมันจางลงไม่รู้นะครับคือกลายเป็นว่ากุหลาบกับกาแฟเนี่ยอาจจะมาในสัดส่วนพอๆกันนะครับแล้วก็ความหวานที่มันเริ่มมากขึ้นเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือช่วงท้ายเนี่ยจะกลายเป็นว่ากุหลาบกับกาแฟสัดส่วนพอๆกันแล้วก็มีความหวานเพิ่มขึ้นจากตัววานิลามากขึ้นนะครับซึ่งสามช่วงนี้ผมว่าจริงโทนมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับช่วงแรกมันอาจจะออกมาแบบเท่ๆนิดนึงเซ็กซี่ประมาณนึงนะครับพอเข้าสู่ช่วงกลางเนี่ยจะแบบอบอุ่นอบอุ่นน่ากัดน่ากินแขนตัวเองแล้วแบบเซ็กซี่เบาๆอะไรเงี้ยพอช่วงท้ายจะรู้สึกแบบมันเหมือนสองช่วงแรกรวมกันน่ะทั้งเซ็กซี่ทั้งเท่ทั้งอบอุ่นแล้วก็มีความแบบน่ากัดน่ากินอะไรเงี้ยมันผสมผสมกันซึ่งผมว่าน้ำหอมตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับสำหรับที่จะซื้อนะก็คือราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็กลิ่นคุณภาพดีมากนะครับผมว่าถ้าคุณชอบน้ำหอมแนวกาแฟแนวกุหลาบเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าพูดถึงสายกาแฟ พูดถึงสายกุหลาบหรือสาย gourmand เนี่ยจะต้องมีตัวนี้ติดมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาคุ้มค่าทั้งราคาขนาดที่ได้ แล้วก็คุ้มค่าทั้ง performance นะครับ ตัวนี้ longevity หรือ long lasting เนี่ยผมติดได้แบบเกิน สิบสอง ชั่วโมงแน่นอนนะครับ คือ base เนี่ยลากไปยาวๆแน่นอนแล้วกันนะครับ แล้วก็ performance การกระจายตัวถือว่าทำได้ดีมากนะครับแบบผมว่าไกลกว่า หนึ่งถึงสอง ช่วงแขนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือแบบกลิ่นมันนำตัวมาแล้วอ่ะคล้ายๆกับน้ำหอม เอ็ม เอฟ เค Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ มันจะกลิ่นมันจะมาก่อนตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับราคาของเขาเนี่ยถ้าเป็นไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยเหมือนเขาจะมีหลายไซส์นะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ร้อยเนี่ยราคาตัวนี้อยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะครับถ้าเป็นบนเคาน์เตอร์นะครับแต่ถ้าเป็นกล่อง tester ก็อาจจะถูกลงมาประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับนะก็ลองไปหาดูกันได้นะครับตามเพจตามอะไรก็มีนะแต่ว่าตามเคาน์เตอร์ถ้าไปลองดมกับพี่ บี เอ เนี่ยพี่ บี เอ เขาแนะนำดีมากนะผมว่าคุณตกเป็นเหยื่อเขาแน่นอนนะครับผมว่าถ้าคุณไปดมเนี่ยผมว่าคุณได้จัดมาสักขวดหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ บี เอ ผมว่าเขาดีมากอะผมผมเคยไปแล้วก็แบบผมประทับใจมากคือแบบเขาบริการดีมากแล้วเขาผมว่าเขาจริงใจมากเขาแบบแบบอยากให้เราลองอยากให้เราลองเลือกว่ากลิ่นไหนที่มันเหมาะกับตัวเราแล้วเขาจะแนะนำว่าไอ้กลิ่นเนี้ยตัวเนี้ยผมว่าดีที่สุดสำหรับกลิ่นแนวเนี้ยเขาจะแบบอยากให้คุณได้สิ่งที่ดีสุดกลับบ้านไปแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าได้ไปลองที่เคาน์เตอร์นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Montale Intense Cafe นะครับก็คลิปหน้าผมจะมารีวิว น้ำหอมตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ